สวัสดีค่ะหมอกิ๊ฟ FunFriends เพื่อนกันฟันดีค่ะปรึกษาเรื่องฟันได้ฟรีๆเพราะมีเพื่อนซี้เป็นหมอฟันนะคะหมอจะเจอว่าคนไข้ถามว่าทำไมเวลามาจัดฟันนะคะ
เปลี่ยนแต่ยาง
เออเปลี่ยนแต่ยางทำไมหมอไม่เปลี่ยนลวดเออ
ไม่เปลี่ยนลวดอ่า
เออทำไมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยลวดมันมีทั้งหลายชนิดเนาะแล้วก็หลายขนาด
อืม
นะครับช่วงแรกๆเนี่ยเราจะใส่ลวดเส้นเล็กๆก่อนแล้วก็เป็นลวดนิ่มๆ
อืม
เพราะว่า ไม่อยากให้คนไข้เจ็บเยอะ
ใช
เหมือนกับว่าไปสะกิดสะกิดฟันก่อนว่า
่ เออ
อ่าเราจะเคลื่อนคุณแล้วนะเตรียมตัวนะ
เออเตรียมตัวนะ
ถ้าเกิดว่าไม่ถึงเราไปอัดปุ๊บเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่ทนไม่ไหวแล้วปวดมาก
ใช่ ใช่จะทรมานทรกรรมเกินไป
นะครับ ใช่ เราก็จะใช้ลวดเส้นเล็กก่อน
ตอน อ่า
ลวดนิ่มๆด้วย
อืม
นะครับในช่วงแรกๆหลังจากนั้นเนี่ยก็จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นเรื่อย
อา ลวดนิ่มๆเส้นเล็กๆอะจำได้ไหมตอนที่ชอบกินอะไรแล้วก็เด้งออกมา
ๆอ่าเด้งไปเด้งมา
<laughs> เด้งไปเด้งมาเด้งออกมาได้บางคนหมอต้องสอนวิธีจับใส่เลยเพราะว่าเด้งบ่อยเหลือเกิน
ใช่ อืม
นะคะแต่ว่าพอพัฒนาจากลวดเส้นเล็กๆไปแล้วอีกหน่อยจะไม่เด้งละ
ใช่เพราะมันแข็งขึ้นหนาขึ้นใหญ่ขึ้น
อ่า เออ อ่าหมายความว่าเวลาเราจัดเราจะต้องเปลี่ยนขนาดของลวดขึ้นไป
ใช่คือลวดเส้นเล็กๆเนี่ยเราจะใช้แก้ฟันซ้อนก่อนเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ลวดเส้นใหญ่ๆไปแล้วเนี่ยมันจะแก้ฟันซ้อนได้ไม่เต็มที่
อืม อ่า
นะครับแล้วคนไข้ก็จะเจ็บมาก
อืม
นะครับอ่าถ้าเกิดพูดเรื่องเรื่องชนิดเนาะชนิดลวดจริงๆมีหลากหลายมากเลยนะแต่ถ้าเกิดพูดในอดีตตั้งแต่สมัยจัดฟันยุคแรกๆนะครับหลักๆที่เราใช้ก็เป็นสแตนเลส
อืม
สแตนเลสเนี่ย ฟังดูแล้วน่าจะเป็นคุ้นหูเนาะน่าจะเป็นชื่อ
อ่าสแตนเลสสตีลอย่างงี้ก็คือเป็นโลหะไร้สนิม
เอ่อ ใช่ก็เราทำอะไรช้อน
อ่า
ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยที่ถามว่าทำไมเปลี่ยนยางไม่เปลี่ยนลวดก็คือเราคงไม่ได้เปลี่ยนช้อนกินข้าวทุกครั้งที่เราใช้
ถูกต้อง
ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ได้มีสนิมไม่ได้มีอะไรต่างๆที่มันจะทำให้ร่างกายเรามีปัญหา
อืม ถูกต้องแต่ถ้าไปจัดฟันแฟชั่นแล้วมันมีสนิมอันนั้นก็ไม่รู้ด้วยเออ
นะ ใช่อันนั้นก็จะมีปัญหามีทั้งสารพิษมีทั้งสารหนูหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดังนั้นเนี่ยจัดฟันแฟชั่นก็ไม่แนะนำ
ถูกต้อง
นะครับ หลังจากที่สแตนเลสแล้วเนี่ยต่อมาก็พัฒนา นะครับยุคยุคหลังๆเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนเลยก็คือเป็นลวดเป็นแบบนิกเกิลไทเทเนียม
อ่า
นิกเกิลไทเทเนียมก็คือลวดที่เราใส่นิ่มๆเด้งๆช่วงแรกๆเนี่ยมันจะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับทำให้ต้องดัดลวดน้อยลงแต่ก่อนถ้าเกิดเป็นสแตนเลสเนี่ย
อืม
ยุคเก่าๆอ่ะอันนี้หมอก็เกิดไม่ทันนะ <laughs> นะครับก็จะมีการดัดลวดแบบเป็น ตัว U ดัดอะไรอย่างเงี้ยเต็มปากไปหมดเลยแต่ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยคือจะมีตัว
อืม
U น้อยลงหรือว่าเป็นลวดเส้นเล็กลงแล้วก็เป็นเส้นตรงขึ้น
อืม อืม
มันก็ทำให้เรารำคาญในปากน้อยลง ซึ่งลวดนิกเกิลไทเทเนียมเนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือมีความยืดหยุ่นแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรมี shape memory ก็คือจำจำสภาพเดิมของตัวเองได้เก่งเดี๋ยวจะให้ดูรูปเนาะว่ามันเป็นยังไงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยฟันเริ่มเรียงแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะครับถัดมาก็จะใช้เป็นสแตนเลสก็คือเป็นลวดเหมือนเหมือนแต่ก่อนที่ใช้เพราะมันแข็ง
อ่า อืม
นะครับดึงแล้วฟันมันจะเคลื่อนได้ได้ค่อนข้างดีโดยที่ลวดไม่ยู่เพราะถ้าเกิดเราดึงไปแล้วลวดยู่ฟันเราจะคุมคุมฟันได้ยากขึ้น
อืม
นะครับในยุคถัดมาคราวนี้มีลวดหลากหลายมากขึ้นแต่ว่าแล้วแต่เทคนิคของหมอแต่ละคน
อืม
นะครับหมอบางคนก็มีทั้งใช้ ที เอ็ม เอ ไทเทเนียมโมลิบดีนัมหรือว่าทั้ง gum metal หรืออะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างหลากหลายแล้วแต่ แล้วแต่เทคนิคของหมอแต่ละคนซึ่งหลักๆเท่าที่ดูส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิกเกิลไทเทเนียมกับสแตนเลสส่วนใหญ่หมอบางท่านใช้ใช้เทคนิคเรียกว่า
อืม
one wire
รวดเดียว
ใช่ลวดเส้นเดียวใช้ตั้งแต่ต้นจนจบของการจัดฟันดังนั้นเนี่ยแล้วแต่เลยครับว่าหมอคนไหนจะใช้เทคนิคแบบไหนแต่ถ้าเกิดจะมาตอบคำถามก็คือต้องย้อนกลับมาตอบตรงนี้ว่ามันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนลวดทุกครั้งที่มาจัดฟัน
โอ้โห นะคะ
แต่ยางเนี่ยควรจะต้องเปลี่ยนเพราะยางมันจะดูดสีดูดกิ่งแล้วมันก็จะยืด
ใช่เปื่อยยุ่ยกันไปตามสภาพถ้าไม่มาหาหมอเดือนหนึ่งกลายเป็นสองเดือนนี่ไม่ได้แล้วนะเริ่มไม่ได้แล้ว
ใช่ ใช่บางทีก็ขาดแล้ว
เออนะคะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนยางจัดฟันที่เป็นสีสีอะทุกเดือนนะคะแต่ว่าลวดไม่จำเป็นนะคะโดยการที่จะใช้ลวดแบบไหนเนี่ยค่ะก็คือขึ้นอยู่กับคุณหมอแต่ละท่านด้วยนะคะโดยมากมันก็จะไล่
อืม อืม
step ไปจากเส้นใหญ่เป็นเส้นเล็กขึ้นจากเส้นเล็กเป็นเส้นใหญ่ขึ้นแก้สีไม่กี่มุก
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องกังวลละนะคะก็คือมีลวดอยู่ในช่องปากมีเครื่องมืออยู่ในช่องปากหน้าที่ของเราก็คือการดูแลทำความสะอาดให้ดีนะคะส่วนหน้าที่ว่าคุณหมอจะใช้เทคนิคไหนนั้นก็จะเป็น
อ่าแล้วแต่หมอ
แล้วแต่หมอเป็นความรู้ความชำนาญของคุณหมอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ